สแน็คกันค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาขนาดนี้ต้องร้องแล้วไหม
ร้องได้
ร้องไห้ได้ไหมล่ะ
เอานะ ถ้าจะให้ร้องไห้ก็ต้องสักปัดแล้วล่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ้าว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่
เพลงอะไรมั่ง
ยืนยืนอ่านอยู่ตรงนี้
ร้องร้องเพลงอะไรได้บ้างเราอ่ะ
ตอนแรกอาจจะลงแล้วแล้วเดินผ่านแล้วกูเห็นเพลงมักเจ้าบักคักก็เลยอยู่ต่อ
ทุกคนใครอยากเห็นพี่ฟ้าร้องเอาเปล่า
โอ้ยร้องไม่ได้เด้อ
ร้องได้ไหม
ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ฟ้าไม่ต้องร้องแต่พี่ฟ้าเต้นโอเคเปล่า
อ่า แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว เรามาถึงดินแดนใต้แล้ว
เออ
เพลงนี้ก็ต้องร้องช่วยกันนะถือว่าเป็นสาวแบบว่า
ไม่แล้วตัวเท่ากันเลย
ไม่แต่ไม่ได้ใส่ส้นสูงนะตอนแรกคิดว่าตัวเองตัวเล็กมาตลอดวันนี้เจอคนตัวเล็กกว่าแล้วค่ะ
เอางี้นะให้ถอดเป็นเพื่อนไหม
โอ้ยไม่ต้องถอดดอก
เดี๋ยวมันจะเตี้ยเนาะ
มันสิมันสิโตน้อย
ยังไม่ต้องถอดแล้วเพิ่งได้งูมา
สแน็คเอาใหม่ตบมุกใหม่เอาใหม่
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะเตี้ยเนาะ
มันบ่เตี้ยดอก
บอถึงเตี้ยกับเตี้ยหวาน
มันหวานมองใด
ถึงหวานกับหวานฉ่ำไง
ไม่ ตอนเนี้ยกูยังจะเป็นอยู่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย อะไรอะไรคือเปรี้ยวหวานอ่ะ
ฮะ
สแน็คเป็นเสือหรือสิงห์เขาถาม
เป็นงูเหลือมค่ะ
อ่ะขอเสียงให้น้องเสือลาวหน่อย
เดี๋ยว
งูเหรอ
ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วลองร้องเพลงคู่กับเขาดู
เพลงคู่
เดี๋ยวพี่ลงไปเต้นให้กำลังใจอยู่ด้านล่าง
เต้นข้างล่างมันก็ไม่เห็นสิ
ร้อยน้องพี่น้องชาวไทยส่งเสียงหน่อย ว้าว